เหมือนไฟไนท์เฟรดดี้เลย
ไอ้ดิวเอาผักกาดไหมเพื่อน
อยู่ไหนอะ
ฉันได้รับคำสั่งห้ามให้คุณเพื่อป้องกันรู้ไหม
อยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะไหนกูชี้ไหม
ตรงไหนอะ
ดังนั้นไม่เลย มันยังหยิบไม่ได้ยังหยิบไม่ได้มันบอกมันว่าวอยู่มันว่าวอยู่
เย้โคตรน่ากินแหวบกินได้วะ
เราเป็นพ่อครัวแสนดีดิว
การเป็นชาววัวเราคุณหยิบ
เอามามาทำไมต่อเพื่อน
เอา
เอานะทำไมต่อ
ผักกาดไว้ผักกาดเด
ไปมาไปเพื่อนไปเสร็จแล้ว
จะ มึงจะเสริมเนื้อทำไมอ่ะ
เสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนอีเพื่อนเสร็จแล้ว
ใจเย็นดิวยังไม่ใส่
อย่าทิ้ง
เพื่อนโยนอยู่ห้อง
ผักจะไม่ใส่กาดเลยดิว
เสร็จแล้ว
คุณได้ทำชาบู
โยนเลย กูโยนเลยกูโยนเลย
ใส่แล้วสวยสวยสวยยังไม่มาคนยังไม่มาเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
โยนดิโยนดิ
โยนไงวะ
โยนดิโยนดิ
กดทีเพื่อนกดทีดิกดทีดิ
ถามเกมเลย
ได้ป่ะดูโยนแม่นๆเลย
คนยังไม่มาดิวใจเย็นดิวดิว เอามันเปลือง
มึงต้องโยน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 เลยมึงต้องโยนเลยมันบอกให้โยน ไปมันบอกให้ใส่มึงโยนเลย นั่นแหละ
ไม่เชื่อกูบอกให้โยนกันนะ
ฝนแม่งตกทำส้นตีนเลยวะไอ้เหี้ย
บอกเลยว่าพายุคลิมบรากีจะถล่มบ้านมึงอะ
พายุคัน พายุอะไรนะ
คลีบรากีอะถล่มบ้านมึงแน่บอกอะไร
พายุกิมหมากี ถ้าพายุคอเขาอยู่แมวมึงเหรอ แล้วแล้วนะ แล้วนะ เพื่อนคนมาเพื่อนคนมาเพื่อนมาเพื่อน
เฮ้ย บอกจะแหลกแต่มึงจะโยนผักกาดทำไมล่ะเพื่อน
เออโยนหาวงไง
กูขอโทษ
เต็มบอกว่าแหลก
มามาเพราะมึงไปรอทำเลยเดี๋ยวกูบอกเมนูให้
ไม่ใช่อะไรมาสั่งกู มีอะไรบ้างนะ
อันใส่อันไม่ใส่ผักกับใส่ผัก
ผักก็ไม่ใส่ผัก
เหมือนกูเลยว่ากูไม่กินผักไปอันนี้ไม่ใส่เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ยหมามึงเรื่องมากไอ้เหี้ย
ไม่จริงนะกูไม่ชอบแดกผักนะ
เฮ้ยใครเนี่ย
มามาไปเนี่ยยูตะยูตะ ไม่ใส่ผักสองไม่ใส่ผักสอง
ทำอยู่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 
ไม่ใส่ผักตอนเกมไม่ใส่ผักตอนเกมไม่ใส่ผักตอนเกม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาไป
โคตรเต็มใจเหี้ยโยนให้
ผัก ผักหนึ่งผักหนึ่งกระป๋องสอง
ไปแล้วครับผู้สาวเหนียว ประมาณนี้ประมาณนี้
อุ้ยมาอีกแล้ว
เคบับละรัวแล้วเคบับโสเจ๊ง เฮ้ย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 ดิวดิวดิว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าว
มันมาแล้วไอ้สัตว์เราอาจจะแพ้ กูว่าเราแพ้เพราะเราทำพลาดไง
เหี้ย
เราแพ้อะ
พ่อมึงอ่ะหมาบอกมั่วเว้ย
เราทำพลาดอ่ะ ไม่ไรวะ
แล้วกูต้องกลับไปสร้างอบี้ใหม่โอ้
แล้วว่าแบบนี้มัน
แดกเยอะจังวะไอ้เฮ้ยเอ้ยบักอ้วน
เออ
อันนี้ใครวะ
เพื่อนใครล่ะไม่ใช่กู เพื่อนใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้อะ เฮ้ยเชี่ยเนี่ยใครแม่งเบียวแบบฆาตกร
โอ้ยอันนี้เพื่อนกูอันนี้เพื่อนกูอันนี้เพื่อนกู
ผักผักหนึ่งผักหนึ่งแล้วก็ไม่ผักสอง
นี่ดิวไปทำหน้าที่ได้เลยเพื่อน ต่อยาววะ
ไม่ผักสองนะ
ไปแล้วครับพี่สาวครับครับเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
เอาไว้อีสัตว์
ระวังระวังเขาปาหอกใส่มึงเลย
เอาไปแม่อีควายมึงรอเหี้ยอะไรมึง
ขาดขาด
เหลืออะไรอ่ะโอ้ยเอาไปครับเอาไปครับเอาไปครับ
ขาดผักไง
ของ กำลังจะให้นะ
อาสนะ
เจ้าดีจะทำงานวันนี้ เขาบอกว่าพี่น้องอาจจะมาในวันนี้แล้วอุ้ยเหี้ยแม่มึง ไอ้ผักหนึ่งกับ น้ำสอง
เฮ้ยอันนี้นี่แฟนดิวนี่แฟนดิว
แม่
เหรอ
น้องมันไงน้องมันไงควาย
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
น้องมึงไอ้เหี้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
รู้ได้ไงรู้ได้ไงรู้ได้ไง
เอาดี
เฮ้ยควายแต่งตัวแม่งก็ชัดเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยแต่งตัวคู่กันเลยนี่หว่า แต่งตัวคู่กันเลยนี่หว่า
มันทัดยังไงวะน้อง
โอ้ดูหมวกก็รู้ไอ้เหี้ย
ทำไมใจคนสวย
ผักอ่ะผักให้น้องมึงอ่ะ โอ้ยมึงอย่าหยุดมองดิมึงเอาให้ดิอันไหนผักวะ
มันกลัวมะเขือเทศมัน
โยนให้เลยไอ้สัตว์
ทำอย่างนี้ไง
ไปไกลไป
เฮ้ยไปไกลๆไปยี่ไม่ชอบเว้ย
อย่าเข้ามาร้านกูอีก อย่าเข้ามาร้านกูอีกรอบกูแบน
เอามึงทำงี้ได้ไงวะมึงอยากโดนกูตบไป
เมื่อกี้มันเอาอะไรนะ
ไปเดี๋ยวกูใส่นี้ให้ดิวเดี๋ยวกูใส่นี้ให้ดิวมึงเอาเข้ามะเขือเทศกับผักเฮ้ย
พี่น้องมันบอกว่า ไม่ได้มา ไฟดับ เขาบอกว่าถ้ามันหายใจให้วิ่งไปตรงสนามสวนหญ้า
แต่พวกมึงอะ
อะไรคือ
เดี๋ยวมาข้างล่างเดี๋ยวมาข้างล่างเดี๋ยวนี่ใครเนี่ย
ซ่อมไฟ ไหนอะไรใครเนี่ย
อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้เหี้ยดิวไอ้คุย
คือตกใจจริงไอเกมเมื่อเรียนออกเจอแต่ดิวไอ้เหี้ยกูหลุดเลย
มึงปิดหาพวกเลย
อุ้ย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 
เออออกดิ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 
อุ้ยอุ้ย
ตายตายแน่ตายแน่ตายแน่
ปิดเลย
ตายแน่มึงตายแน่
มันซ่อนได้ไหม
ตายแน่ตายแน่ตายแน่บัง
มันเอาอะไรนะ
ไม่เอาอะไรมามึงจำได้ไหม
อะไร ไม่ได้
จิตแม่
บ็อกซี่โคล่าไหม
ไปนู่นเลย
ไปซะมือเรื่องมากแดกๆไป
น้ำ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 อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะมันให้ใบประกาศ อุ้ยอะไรอ่ะ
พ่อใครเนี่ย
ทีรีเวิร์ด4023 พีทไฟฮิม ได้โปรดหาเขาแล้วก็โทรซะ เอานี่ไง4023
ทำต่อ
4023เอาไม่ช่วยกูอ่ะ
อุ้ย ต่อไปใครอ่ะ
โอมี่ไง
อุ้ยไอมิกไอมิก ไอ
ฮัลโหล
รวม
อยู่มาอยู่มาบ้า
อายุไม่เอาปิตัวไมคอมเกม
คอเมียแกได้แบบ
ไปดิ
ให้ดีๆไม่ได้วะ
ตอนนี้ดูรับเองดูรับเอง
ทูเมทัล
มันมีตั้งสี่อย่างเลยนะไอ้เหี้ยมึงดูดิเนี่ย
อ๋ออุ้ยอุ้ยมันหัวเราะ ถ้ามันหายใจ หรืออะไรให้วิ่งออกจากสวนหลังบ้าน
อยู่เคโบยูเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไร
มือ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 
เอ้ยตายไหมเอ้ยตายไหมเนี่ยเฮ้ย ตายไหมเนี่ย
ตายอ่ะ
โอ้ย
กูตาย อะไรเยอะไอ้เหี้ย
ออกไกล
หลังจากนี้ดิวมันออกไปแล้วมันทิ้งผมแม่งเล่นกันอยู่สองคน แล้วเกมมันเล่นโคตรงงเลยผมบอกเลยไอ้เหี้ย
ไกลพูดนะ ไกลพูดนะ มันจะอะไรอ่ะ เสียงร้องไห้
ต้องเดือดไปข้างนอกเลย
แต่มันเปิดประตูไม่ได้ไง อืม อุ้ยแม่สาวไผ่ ผักหนึ่งเนื้อหนึ่ง แล้วก็โค้กสอง
โอ้ยเห็นแล้วคิดถึง คำต่อเลย
ใครอ่ะ ใครวะ
เพื่อนคนเก่า
โอ้โห
คืออะไรครับพี่
หรือว่า
หลังจากนี้ผมกับบักมาดนี่แพ้กันรั่วเลย ไปสุดได้แค่ขึ้นที่สามละ ต่อจากนี้เรื่องบ่มีหยังเบิ่งแล้ว ใครอยากขามก็ขามเด้อ ใครอยากเบิ่งก็เบิ่งไปโลดครับนะ
อ๋อจบวันที่สอง อุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มึงเห็นคนสุดท้ายป่ะ คุณยังมีชีวิตอยู่ ฉันหมายถึงไอ้เคียเนี่ย ลูกค้าส่งข้อความที่เห็นเราจึงได้เพิ่มส่วนผสม ในเครื่องดื่มลงไปใช่กติกาเป็นอ๋อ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 
อะไรอะไร
กูมืด เอ้าเอ้า กูล้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี้มาอยู่ดีมา
มันมีแอบ
ก็หมอบ
ตอนนี้ถ้าไฟดับลงให้คุณหลบใต้โต๊ะตรงกลาง
อ๋อ
และครั้งสุดท้าย
อ๋อนี่ไง
คุณอาจสัมผัสกับสิ่งที่ระบายออกมาด้านบนอย่ามองขึ้นไปด้านบนเด็ดขาดทำหน้าที่ปกติ
อ้าวกูมองอะไรไงเฮ้ยกูไม่สน กด E เพื่อนั่งลง
จนกว่าหน้าที่จะหยุดลง
กดค้างเพื่อเปิด
คุณรู้ไหมฉันเห็นด้วย
ปิด
กับคุณกฎมันดูแปลกประหลาดแต่ฉันคงคุ้นชินไปแล้ว เติมเดี๋ยวเติมชีสเติมเฟรนช์ฟราย
พีเตอร์อะไรพีเตอร์
เติมมะเขือเทศนะ
พีเตอร์
แล้วต้องเติมอะไรบ้างวะ ดูดิ
กาแฟแช่น้ำแข็ง มีฮอดกาแฟแช่น้ำแข็งเว้ย
มีกาแฟด้วย เวอร์จัด อันนี้ไก่ ผัก แล้วก็แตงกวาดอง ปึ๊บ นะกูทำอะไรผิดวะ
อะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรผิดเนี่ย ตายตายงานนี้ตาย กูรอหลบใต้โต๊ะเลยไอ้สัตว์ อุ้ย
อู้อู้โอ้
โอ้ fuck shit man
ทำเหี้ยอะไรผิดอีกอ่ะ ต้องซ่อนไปใต้โต๊ะโอ้ กูออกเลย
พอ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 เลิกเลยนะ
รอบหน้าแล้วกันนะ
ปวดหัวเว้ย